สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำเค้กลอดช่อง ซึ่งสูตรนี้ทำออกมาแล้วตัวเค้กจะมีความนุ่มฟูเบา ละลายในปาก ส่วนตัวซอสก็หอมหวานมัน อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
เดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาทำตัวเค้กกันก่อนค่ะ เนื้อเค้กวันนี้จะเป็นเนื้อเค้กสปันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีไข่ไก่เบอร์สอง น้ำตาลทราย กลิ่นวานิลา ผงฟู นมสดรสจืด น้ำมันรำข้าว ยู เอฟ เอ็ม เอส พี หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสารเสริมช่วยขึ้นฟู โครงสร้างแข็งแรงขึ้น และตัวสุดท้ายที่สำคัญเลยก็คือแป้ง แม่ซีเลือกใช้แป้งสาลี ยู เอฟ เอ็ม สำหรับทำเค้กตราพัดโบก ทำมาจากข้าวสาลีชนิดเบา มีปริมาณโปรตีนต่ำ สามารถดูดซับน้ำและน้ำตาลได้มากกว่าแป้งชนิดอื่น เนื้อขนมที่ได้ก็จะมีความนุ่ม เหมาะสำหรับทำขนมและเค้กทุกชนิด นอกจากแป้งสาลี ยู เอฟ เอ็ม สำหรับทำเค้กตราพัดโบกแล้ว ทาง ยู เอฟ เอ็ม ก็ยังมีแป้งสาลีตราว่าว หงขาว บัวแดง เป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีแบรนด์แรกในประเทศไทย ที่ผู้บริโภคไว้วางใจมายาวนานกว่า หกสิบ ปี แป้ง ยู เอฟ เอ็ม คุณภาพทุกถุงวางใจได้ มาเริ่มทำโดยการชั่งแป้งให้ได้ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ เสร็จแล้วก็ให้ร่อนแป้งแล้วก็ผงฟูลงไปในโถผสมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย และไข่ไก่เบอร์สอง ห้าฟองค่ะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ ปาด เอส พี ไปที่หัวตะกร้อค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้สปีดต่ำสุดในการตีให้ส่วนผสมเข้ากันประมาณหนึ่งนาทีนะคะ จากนั้นก็ให้ปาดอ่างรอบนึงค่ะ เพราะเห็นไหมคะ ขอบอ่างหรือว่าข้างๆเนี่ยมันจะมีเศษแป้งเศษไข่อยู่นะ จากนั้นก็ให้ตีสปีดสูงสุดเป็นเวลา แปด นาทีค่ะ พอครบ แปด นาทีนะคะ ส่วนผสมที่ได้ก็จะข้นขาวแบบนี้เลยค่ะ จัดการปาดอ่างอีกหนึ่งรอบ เสร็จแล้วให้มาผสมนมสดรสจืดกลิ่นวานิลาแล้วก็น้ำมันพืชเข้าด้วยกันค่ะ จากนั้นก็ให้เทลงไปในโถปั่นเป็นสายนะคะ ระหว่างที่เทเนี่ยตีด้วยสปีดกลางไปด้วยค่ะ พอเทจนหมดให้ตีต่อไปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเพื่อให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะคะ ปาดอ่างค่ะ และสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะตีด้วยสปีดต่ำสุดเป็นเวลาหนึ่งนาที เพื่อทำการตัดอากาศให้ส่วนผสมมันเนื้อเนียนขึ้นค่ะ เรียบร้อยนะคะ ความข้นของส่วนผสม ก็จะประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเทใส่พิมพ์กันเลยค่ะ สำหรับพิมพ์ที่แม่ซีใช้ในวันนี้จะเป็นถ้วยฟลอยด์นะคะ มีฝาปิดแบบนี้ค่ะ เบอร์ สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ตักแป้งใส่ถ้วยหนึ่งแม่ซีจะชั่งให้ได้ประมาณ ยี่สิบ กรัมนะคะ พร้อมที่จะอบแล้วค่ะ อย่าลืมวอร์มเตาอบล่วงหน้า ยี่สิบ นาทีนะคะ ไฟที่ใช้ในการอบอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส ไฟบนล่างเปิดพัดลมด้วยค่ะ เราจะใช้เวลาอบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วก็ก่อนจะอบนะคะ เคาะกระแทกพิมพ์สักประมาณ สองถึงสาม ครั้งเพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ เค้กของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยนะคะ หน้าตาก็น่าทานมากๆเลย จริงๆแล้วเวลาในการอบเนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ ถ้าเกิดว่าได้กลิ่นหอมแล้วก็หน้าเค้กเป็นสีน้ำตาลแบบนี้แล้วเนี่ย สามารถเอาออกมาก่อนเวลาที่บอกได้นะคะ อย่างแม่ซีเนี่ยใช้เวลาอบไปสักประมาณ สิบแปด นาทีเท่านั้นค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำตัวซอสลอดช่องกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีหัวกะทิ แม่ซีใช้กะทิกล่องค่ะ ลอดช่องสามารถไปหาซื้อตามตลาดสดได้เลยนะคะ หรือใครจะทำเองก็ได้น้ำเปล่า น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย ผงวุ้น เกลือป่น แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแป้งกวนไส้ แม่ซีใช้ตราดาวค่ะ เทผงวุ้นลงไปในน้ำเปล่าที่เตรียมไว้ค่ะ คนให้เข้ากัน จากนั้นก็แช่ทิ้งไว้สักประมาณ สิบ นาที ให้ผงวุ้นมันดูดน้ำค่ะ เวลานำไปต้มจะได้ละลายง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วในส่วนของกะทิก็ให้ใส่แป้งกวนไส้ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันดี ให้แป้งเนียนไม่เป็นเม็ด คนเลยค่ะ พอแช่ผงวุ้นครบเวลาก็คนให้เข้ากันนิดนึงค่ะ แล้วก็เทลงไปในหม้อที่ใช้ต้มได้เลย จากนั้นคอยคนตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ผงวุ้นที่อยู่ก้นหม้อมันไหม้ คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเดือดพล่าน ผงวุ้นละลายดีค่ะ พอส่วนผสมเดือดพล่านดีแล้ว ใส่น้ำตาลทราย เกลือป่น และน้ำตาลมะพร้าวค่ะ คนให้ละลายดีนะคะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดี เราก็ใส่กะทิที่ผสมแป้งกวนไส้เอาไว้นะคะ เวลาเทลงไปมือนึงต้องคอยคนด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นเม็ดนะคะ ปรับมาเป็นไฟกลางค่อนอ่อนแล้วก็คนต่อไปจนกระทั่งกะทิมันเริ่มข้นขึ้นนะคะ โอเค ได้ที่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ข้นประมาณนี้นะ เพราะว่าเวลามันเย็นตัวลงมันจะข้นขึ้นกว่านี้อีกค่ะ ก็คือสังเกตง่ายๆ เวลาคนเนี่ยมันจะเห็นเป็นรอยตะกร้อนะ โอเค ปิดแก๊สยกลงได้เลยค่ะ ยกลงมาจากเตาแล้วไม่ต้องรอให้เย็นนะคะ เทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่ทำไว้แล้วนะคะ ตักกะทิราดลงไปนิดหน่อยก่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่ลอดช่องลงไปสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลี่ยนิดนึงค่ะ ตักกะทิราดลงไปให้เต็มขอบนะคะ ขยับนิดนึงก็ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ถ้วยต่อไป แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งกะทิมันจะค่อยๆซึมลงไปนะคะ ตัวลอดช่องเนี่ยก็จะเห็นเด่นชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ จริงๆแล้วหลายๆสูตรเนี่ยเขาผสมลอดช่องลงไปเลยนะคะ ก็คือยกกะทิลงมาจากเตาปุ๊บใส่ลอดช่องลงไปคนให้เข้ากัน แล้วก็มาตักใส่ถ้วยแบบนี้ แต่สาเหตุที่แม่ซีทำแบบนี้เพราะว่า หนึ่ง เราสามารถควบคุมปริมาณลอดช่องในแต่ละถ้วยให้เท่ากันได้ สอง กะทิจะมีสีขาวค่ะ ถ้าเกิดเอาลอดช่องไปผสมกับกะทิเลยเนี่ย กะทิจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ความชอบสามารถทำได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับสูตรนี้แม่ซีสามารถทำได้ประมาณ ยี่สิบห้า ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้ตัวซอสเขาเซ็ตตัวสักนิดนึง จากนั้นก็มาชิมกันค่ะ พอเซ็ตตัวดีเราก็ตกแต่งด้วยใบเตยนะคะ พอตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปิดฝาก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ถ้วยกำลังพอดีเลยนะคะ พอทานค่ะ ทำเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถแจกจ่ายหรือว่าทำขายได้เลยนะ มาชิมกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะชิมตัวที่มีซอสนะคะ เดี๋ยวแม่ซีจะให้ดูเนื้อเค้กก่อน ว่ามีความนุ่มขนาดไหนนะ นุ่มมาก มาค่ะ มาชิมแบบมีซอสกันบ้างนะคะ ตัวเค้กนี่บอกเลยว่านุ่มฟูละลายในปากอร่อยมาก ส่วนซอสอร่อยไม่แพ้กันค่ะ รสชาติก็จะออกหวานกำลังดีนะคะ มันจากกะทิเค็มเล็กน้อย แล้วก็ได้กลิ่นใบเตยจากตัวลอดช่อง ตัวลอดช่องก็ไม่แข็งนะคะ สรุปโดยรวมทานด้วยกันอร่อยมากๆ ลองไปทำกันดูค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ